พูดคุยกันช่วงนี้กับคุณยิ้มสุภาพงษ์นิลเกษค่ะคุณยิ้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะ
หลายคนบอกว่าจริงๆแล้วก็ได้ DR นี่แหละมาช่วยชีวิตในช่วงภาวะที่เราเห็น SET ปรับตัวลงเรื่อยๆก่อนที่จะไปดูว่าวันนี้คุณยิ้มเอาอะไรฝากคุณผู้ชมเช็คสุขภาพสักนิดนึงก่อนดีกว่าคุณยิ้ม เมื่อวานนี้ลงมาอีก17จุด หลังจากที่ Market Best เราห่างกันวันนี้เราห่างกันกว่าเดิมอีกดูสิ
แยกทางเป็นที่เรียบร้อย
แยกทางกันแบบว่าชัดเจน
อ่า
ตัวนี้ก็
โอ้ยแอบลุ้นน่ะขอบล่างพอดีอ่ะ
คือ เนี่ยมัน ถ้าใครดูรายการก็จะเห็นสัญญาณเตือนตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับ ตรงเนี้ย
อือหือ
สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ยินดีสำหรับเพจที่กลับมาด้วยนะครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากค่ะ
ก็เขาMarket
ะ
Best Market Best สำหรับผู้ที่ท่าน อยู่ในเพจที่กลับมานะ Market Best คืออะไร660 อันนี้จำนวนหน่วยเป็นตัวนะครับ จำนวนหน่วยเป็นตัวที่เป็นหุ้นที่ราคาปิด น้อยกว่า SMA 20 ในตัวเขา ประมาณนี้ แล้วก็ 260 คืออะไรก็หน่วยเป็นตัวนะครับเดี๋ยวขออธิบาย ก่อน สำหรับผู้ที่อยู่ในเพจนี้ เพราะว่า Market Best ผมจำได้ว่าตอนนั้นมันจะเป็นอีกเพจหนึ่ง 260 หน่วยเป็นตัวคืออะไร คือจำนวนหุ้นที่ราคามากกว่า ค่าเฉลี่ย 20 วันในตัวเขา
อือหือ
ซึ่งตอนเนี้ย มันก็เลยตรงจุดเนี้ย Market Best ก็เลยเตือน ทีนี้เนี่ย มันมีจุดหนึ่งที่แบบ ต้องระมัดระวังก็คืออิชิโมกุขอบล่างเลยครับ อย่าให้หลุดนะครับ
อือหือปริ่มเลยนะคะตอนนี้
อย่าให้หลุดลงมา ปิ่ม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  แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็น
อืม
time frame day ถ้าเป็นเขียวกับแดงเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ ถ้า เป็นเทาเนี่ยจะเป็น
TimeFrame Week
time frame week ก็คือตอนนี้เอา day ให้รอดก่อน แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นของ
คุณยิ้มแต่ว่าปลายทางของ Day เป็นสีเขียวนะมันให้ความหวังเราเปล่า
เรื่องสีนี่ยังไม่ค่อยมีนัยยะสำคัญครับ แต่ว่าเรื่องขอบบนเนี่ย อันเนี้ย
ค่ะ
ให้ความสำคัญเยอะกว่าว่า กระตุกขอบบนให้ดูหน่อยอะไรประมาณนี้
อืม
คือเอาตัวเอง อย่ามาปิ่มๆอย่างนี้มันเสียว
เนาะ
เนี่ยครับ เนี่ยแล้วมันข้างล่างแหละ
ค่ะ
จริงๆแบบขึ้นไปนิดเดียวอะครับขึ้นไปตัดที่ หนึ่งประมาณ1175อะไรเงี้ยก็
อือหือ
แป๊บเดียวก็ sideway ก็จะผ่านได้แล้วนะแต่ว่า
ค่ะ
อ่อนแรงลงมาอะไรเงี้ยก็ว่ากันอีกทีครับ
แล้วถ้าวันนี้มันเลือกทางลงล่ะคะแบบ มองประมาณเท่าไหร่คะถ้ามันจะหลุดอิชิโมกุลงมา
ถ้าหลุดในการมองต้องไปที่ ตัว trend line ฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ค่ะ อืมอย่างที่บอกอะปัจจัยกดดันมันค่อนข้างเยอะอะ
ว่าว่าเป้า
อืมไม่
อันนี้ก็ค่อยๆค่อยๆดูว่ามันเป็น
ค่ะ อืม
pattern ไหนนะครับ
โอ้โห
อันนี้ก็ไม่เชิงเป็นแบบ
น่ากลัวนะ
เป้าราคาอะไรเป๊ะๆนะครับแต่เอาให้ดูว่ามัน
อือหือ
เราเช็คได้หมดว่าใครใครเขาตีอะไรบ้างในรูปแบบไหนนะครับ อย่างเงี้ย
นะคะ
ผมว่าเอา ที่เป็น จุดแนวรับสำคัญดีกว่าครับตรงเนี้ยครับ
ค่ะ
ที่เขาไม่ควรจะหลุดลงไปนะครับ นี่ครับ ที่เป็นแกป เป็นขอบแกปเดิมอะครับ ตอนนี้ผมว่าหลายหลายท่านน่าจะ ใช้ตรงเนี้ยเป็นจุดที่ไม่ควรจะหลุด
อือหือ
ประมาณ1121อะไรตรงเนี้ยครับ
โอ้โห
ที่เขาไม่ ควรจะหลุดนะครับ
นิดเดียวเองเนาะ 10จุด
หรือว่าถ้างอแงครับ ถ้างอแงมากๆก็เหมือนเดิมครับก็ใช้ตัวทฤษฎีแก็บตรงเนี้ยว่าเขาอาจจะ ลงมาย่อปิดแก็บอย่างเงี้ยครับลงมาทะลุ
อืม
1091อะไรแล้วก็ต้องไปต่อให้ได้นะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ทรงไหนจะยังไงจะขึ้นจะลงผมว่า ตัวที่มัน ครอบทุกอย่างไว้ก็คือ ตัว Market Breadth ตรงเนี้ยครับ
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะมัน เป็นเครื่องมือที่ใครจะมาเจตนาสร้างเนี่ย มันผมว่ามันยากอะฮะ เพราะหุ้นมีไม่รู้กี่ตัว
อืม
จะมาสั่งให้
อืม
ค่า Market Breadth ไปทางโน้นไปทางนี้เนี่ย โอ้โห คือจิตใจเขาทำด้วยอะไร มันทำไม่ได้
อืม อ่ะ
มันก็เลยครอบไว้อีกทางหนึ่งนะครับ ดังนั้นยังไงช่วงจังหวะที่ขึ้นที่ลงเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวต้องใช้ Market Breadth เป็นตัว confirm อีกที แต่ตอนเนี้ยเขาก็จะบอกว่ายังไม่ใช่ขาขึ้น
อือหือ
นี่ครับ
โหลุ้นอีกรอบหนึ่งนะคะคุณผู้ชมว่าเมื่อไหร่เขียวจะตัดแดงอีกรอบหนึ่งนะแต่นี่ก็ทางกันไปออกไปซะเยอะเลยอันนี้เป็นภาพรวมวันนี้มาดูกันดีกว่าว่าคุณยิ้มเตรียมในส่วนของคอนเทนต์ Exclusive อะไรมาให้กับคุณผู้ชมนะคะพร้อมไหมคะพร้อมแล้วเอามาดูกัน
ครับวันนี้จะมีศัพท์อีกคำหนึ่งครับ เราทราบเรื่องคำว่า time frame แล้ว
ค่ะ
นี่นะครับ time frame นี่ทุกคนทราบ time frame time frame ก็คือหนึ่งแท่งเป็นอะไรเป็นกรอบเวลาอะไรเป็น day เป็น week อันนี้เราทราบ
อืม
สมมติว่าอันนี้ก็เป็น time frame day อันนี้ time frame day แล้วทุกโปรแกรมจะมีการปรับส่วนมากจะเป็นรูปนาฬิกา ก็กดไปอีกหนึ่งครั้งก็เป็นถ้าเป็น
ค่ะ
week อันนี้ก็หนึ่งแท่งเป็น time frame week อันนี้ทุกคนทราบ แต่มันจะมีศัพท์อีกคำหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะเรียกว่า TimeSpan
อือหือ
ซึ่งมันจะไม่ใช่ time frame นะครับ TimeSpan เนี่ยเป็นแบบนี้ครับ ในหนึ่งจอเนี่ยอันนี้สมมุติเราเป็น time frame day อันเนี้ยเราจะเรียกว่า time frame day แล้วก็ time span 1 ปี นี่ครับ ก็คือในกรอบนี้เนี่ยมีหุ้นความยาวเท่าไหร่ นี่ครับ อันเนี้ยเราเรียกว่า time frame day time span 1 ปี เรามองแบบนี้เรามองเป็นช้าง
อือหือ
ถ้า time span สั้นก็คือไอ้ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นแค่งวงช้าง
อือหือ
แต่ถ้าเราอยากเห็นช้างทั้งตัวเนี่ย เราจะต้องขยาย time span ขึ้นประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเราอยากเห็นช้างที่มากกว่างวงช้างที่เห็นก็เราเรียกว่าขยาย time span ก็คืออาจจะเป็น 3 ปีแบบเนี้ย
อือหือ
ถ้าชาร์ตเนี้ยเราจะเรียกว่า time frame day ใน time span 3 ปี
อืม
แบบเนี้ย ถ้าอยากเห็นช้างทั้งตัวไกลขึ้นก็ time frame day ใน time span 10 ปี
อือหือ
ดังนั้นเวลาเราบอก Junior Trader เราจะบอกทั้ง time frame และ time span เพื่อวัตถุประสงค์ของเราว่าทำไมเราอยากได้ time frame ไหนใน time span อะไร
อือหือ
เพื่อที่จะดูว่ามัน มันขึ้นมาเยอะหรือยังมันลงมาเยอะหรือยัง
อืม
ทีนี้ ถ้ามีคำถามเชิญได้นะครับ
คือ
สองคำนี้ไม่เหมือนกัน
เออแนนนะเข้าใจนะว่าวิธีการในการทำ
ครับ
TimeSpan กลับไปคือเห็นภาพรวมทั้งหมดแต่แนนอยากว่าคนที่เขาอยากจะเห็น TimeSpan เนี่ยต้องเป็นคนที่เขามีวัตถุประสงค์แบบไหนล่ะคะ วัตถุประสงค์ที่จะต้องดูมันเนี่ย
ครับ แบบนี้ครับก็จะเข้าพอดีเป๊ะเลย ก็คือเวลาเรา สมมุติว่าใน DR เนี่ย
อือฮึ
เอา01เพราะเลขมันขึ้นมาอย่างนี้แล้วกันเป็น 01อันเนี้ย
ค่ะ
เวลาเราเปิด DR ครับ อันนี้ก็หุ้นอาลีบาบาแต่ว่า01อ่ะเขาเพิ่งเอาเข้ามา
อือฮึ
ดังนั้นเราจะเห็น time span สั้นๆแค่นี้ครับ เนี่ยมีแค่เนี้ยดังนั้นมันวิเคราะห์อะไรยาก
อือฮึ
ถ้าเราเห็นแค่นี้ เหมือนเรา อันนี้ไม่ได้งวงช้างนะครับอันนี้มันรูจมูกช้างด้วยซ้ำ
อืม
เนี่ยมันวิเคราะห์ยาก
อืม
<laughs> อืม
แต่ถ้าเราอยากเห็น งวงเขาอยากเห็นตัวเขาเนี่ย ต้องขอโทษด้วยนะครับอันนี้
<laughs>
ผมไม่มีฝีมือว่า ถ้าเราอยากเห็นไกลๆเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องไปเปิด อีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่มันเห็น อันนี้เห็นแค่รูจมูกช้างไงครับเนี่ย
อ่า
เออ
ประมาณเนี้ยมันวิเคราะห์ยาก
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นสายเทคนิคเขาเห็นแค่เนี้ยมันอ่านภาพไม่ได้
มันตีเส้นลำบาก
อืม
อืม
ต้องขยายเป็น60ต้องอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งปกติเราจะใช้วิธีการย่อย time frame
แล้วจะรันเทรนไกลๆก็มองไม่เห็น ใช่
แต่ว่าคุณยิ้มบอกว่า
แต่ทีเนี้ย
ต่อไปนี้มีอีกหนึ่งวิธีนะที่ไม่ใช่เป็นการใช้ time frame ก็คือใช้ time span
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้เรา ซึ่งเราก็ต้องไปเปิด โปรแกรมเช่น Trading View เพื่อดูหุ้นแม่ของเขาว่าตกลง
อือฮึ
บาบาเนี่ย ทั้งช้างทั้งตัวเนี่ย มันเป็นยังไง
อือฮึ
นี่ครับ วิธีก็คือผมส่วนตัวผมไม่แนะนำให้ไป search Google แล้วบอกว่าหุ้นบาบาใน Trading View เป็นสัญลักษณ์ไหน เพราะว่า โอ้โหชื่อก็ซ้ำหลายประเทศรหัสก็เยอะ
อืม
อืม
ไปจดทะเบียนประเทศอะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะครับ
อืม
วิธีลัดที่สุดนะครับก็คือให้เข้าที่นี่ครับเขาอุตส่าห์เตรียมไว้ให้เราแล้วครับ ไปที่เซตนะครับ ไปที่เซตตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปกดเลยครับไปหากดเลยบาบา01ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องเข้า Google อะไรนะครับไม่ต้อง search หาเองกดที่ เข้าที่เซต ตรงนี้นะครับในส่วนของ DR กดที่บาบา01เสร็จ ให้มาที่ตรงนี้เลยครับราคาอ้างอิงตรงนี้
อือฮึ
มันชัวร์ดีครับ เนี่ย พอมาที่ราคาอ้างอิงนี้แล้วก็กดเลยครับไว้ใจได้ไหมได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นเว็บของ SET
อืม
Thailand พอกดเข้าไปเขาก็จะบอกว่าไม่ต้องไปหาที่ไหนนะนี่ TimeSpan ที่กว้างขึ้นช้างทั้งตัวอยู่ตรงนี้
อืมโอเค
มันก็เลยทำให้เราทีนี้อยากจะใส่อะไรก็ใส่ไป แต่ว่าถ้าฟรีก็ได้เครื่องมือหนึ่งอะไรเงี้ยก็แต่ TimeSpan มันก็ได้อยู่ละตามที่เขาจะจัดสรรให้เราในเวอร์ชันฟรีแต่ถ้าไม่ฟรีนี่โอ้โหน่าจะ ไปไกลอีกแต่เท่านี้ก็ทำให้เห็นช้างละแต่ว่าถ้าดู
อืม
ในรูปแบบของ DR มันมาแค่รูจมูกช้างตะกี้
อือหือ
อืม
แต่อันเนี้ยช้างทั้งตัวเลย
ค่ะ
ประมาณนี้ครับวันนี้
โอเคค่ะ
โอ้ยคืออันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นความรู้ใหม่เลยจริง
อืม
เพราะว่าปกติถ้าเราเปิดมาเราจะเห็นแค่นั้นจริงๆแต่เนี้ยพอมาทำแบบที่คุณยิ้มคือเห็นภาพทั้งหมดแล้วพอเราเห็นภาพแบบเนี้ยปุ๊บอะเราวางแผนได้แล้วแต่เมื่อกี้นี้คือวางแผนไม่ได้จริงๆนอกจากจะไป
ครับยินดีครับยินดี
ใช่
ย่อย TimeFrame เอา
ครับ
พวกแนนก็ได้ประโยชน์ด้วยนะ
ซึ
เออ
่งแพลตฟอร์มไทยคนที่เขาเอา DR เข้ามาเขาก็ไม่ผิดนะครับเพราะมันเป็นในรูปแบบ DR มันเลยทำให้เห็นแค่นั้น
อืม
แต่ว่า
อืม
การมองเห็นช้างทั้งตัวมันจะทำให้เราวางแผนเทรดได้หลากหลายขึ้นและรู้ว่าบางทีรูจมูกช้างที่เราเห็นเนี่ย
อืม
อ้าวมันอาจจะเป็นหุ้นที่ขึ้นมาสูงแล้วก็ได้
อ่
อืม
อย่างเงี้ย
าโอเค อันนึงที่แนะนำละกันก็คนชอบเทียบเนาะว่าแบบโควิดอะราคาหุ้นมันตกลงไปเยอะ แล้วก็เห็นภาพกว้างๆย้อนหลังเท่าไหร่นะคะ3 ถึง 4 ปีก็ได้เราเลือกได้เลยใช่ไหมโค้ชยิ้ม
ถ้า SET Index ใน eFin เลือกได้อยู่แล้วครับแต่ถ้า DR นี่ถ้าจะมาดูหุ้นแม่ก็ใช้วิธีที่ผมเรียนไปเมื่อครู่นะครับ
อืม
ก็คือไม่ต้องไป search Google นะครับต่อให้ท่าน search บาบา มันก็ขึ้นมาเป็น10บาบาครับ
อืมฮึ
<laughs>
โอ
อืม
ไปเอาใน
เคค่ะ
SET Index เนี่ยชัวร์สุดครับ
อ่ะก็ช่วยได้เยอะ
กดคลิกเดียวตัดมาให้เลย
เพราะว่าถ้าคนเล่น
อืม
ครับ
DR เนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าแทบจะไม่ค่อยจะรู้จักตัวหุ้นเขาเพราะมันไม่ใช่หุ้นในประเทศไทยไงมันเป็นหุ้นต่างประเทศ
ใช่ อ่ะเดี๋ยววันนี้คือถ้าคุณผู้ชมเห็นตลาดหุ้นแล้วแบบว่ารู้สึกว่าอยากจะทำการบ้านเพิ่มเติมนะมี100
อืม
กว่าตัวของ
อืม
DR ไปเปิดดูเลยเดี๋ยวเปิดดูและที่สำคัญคือเป็นเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ด้วย อันนี้อย่างที่คุณยิ้มบอกคือเชื่อถือข้อมูลได้แน่นอนนะคะ
ครับ
อ่ะได้อีกหนึ่งความรู้วันนี้เป็นคอนเทนต์
โอเคค่ะ
Exclusive ให้กับคุณผู้ชมทางทันหุ้นนะคะวันนี้ขอบคุณคุณยิ้มมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านครับยินดี
สวัสดี
สวัสดีค่
สำหรับเพจกลับ
ค่ะ
ะ
มาด้วยครับสวัสดีครับ